รัฐวัฒน์จัดให้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะกิ่งอย่านุ่งค่ะ โทษค่ะโทษค่ะโทษค่ะ
กินน้ำยัง
เข้ามาอ่ะตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมฝากด้วยครับ
ครับผม
ครับผมเหมือนเดิม
เดี๋ยวกิ่ง อ่ะเฟรมคะประเดิมเรื่องแรกคู่กันเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับผม ครับ ส่วนตัวอ่ะโอเคผมรู้สึกดีใจครับผมอย่างแรกเลยผมต้องขอบคุณทางอ่าผู้จัดนะครับพี่เทนแล้วก็อ่าทางทีมที่ตัดสินใจเลือกให้ผมมารับบทบาทเป็นคุณหมอตะวันนะครับ
อืม
แล้วคืออ่ายิ่งได้ทราบว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยได้มีการทำเป็นนิยายแล้วก็แปลไปถึงสิบภาษาทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่จะอ่าได้มีโอกาสมารับบทบาทนี้แล้วก็มาทำให้ตัวละครนี้เนี่ย เป็นในรูปแบบของซีรีส์ให้กับว่าแฟนๆได้ติดตามกันนะครับผมผมก็เต็มที่มากๆแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับมันมาเป็นเวลาสองปีกว่า
ใช่ครับนานเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับนานมากแล้วก็เอ่อถือว่าเป็นผลงานที่ผมตั้งใจมากๆนะครับแล้วก็เราถ่ายทำกันเอ่อยากมากในเรื่องของเอ่อสถานที่และเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วย
ใช่ครับ
ครับแล้วก็เรามีการไปถ่ายทำ location ที่สวยงามมากๆหลายที่นะครับไปบนภูเขาด้วยไป อ่าหลายหลายที่เลยแล้วก็มีการร้องเพลงการเต้นคือในซีรีส์เรื่องนี้รวมทุกอย่างอยู่ในนี้เลยแล้วก็เป็นการทำซิงเกิลเพลงครั้งแรกนะครับแล้วก็ร้องกับฟลุ๊คด้วย
ครับ
แล้วก็คือตื่นเต้นมากๆยังไงทุกคนฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับผมเป็นงานที่เฟ
ใช่ครับ
เฟรมเฟรมเรื่องเนี้ยเฟรมได้เป็นหมอใช่ไหม
รมตั้งใจมากๆเล่นเป็นคุณหมอ
มันจะต้องมีศัพท์ต่างๆที่เออมันจะค่อนข้างยาก
ศัพท์หมอศัพท์เฉพาะ
ครับ
เราเราไปศึกษาตรงนี้จากไหนคะ
คือก็มีเหมือนกับว่า เวิร์กช็อปด้วยแล้วก็มีให้คุณหมอที่เป็นคุณหมอแพทนะครับผมที่เป็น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 ผู้
อ่าพี่หมอแพทย์ ผู้แต่งนิยาย
ผู้แต่งนิยาย
ครับผม
มามาสอนพวกเราแล้วก็มีการถามเพื่อนๆที่เป็นหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยมันยากไหมแล้วก็ไอการแบบว่าอ่างานเลี้ยงขอบคุณที่ยังอยู่เนี่ยของแพทย์เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีไว้เพื่ออะไร
อ่าใช่ครับ
เอ่อแล้วเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วการงานเลี้ยงขอบคุณที่อ่างาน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 เลี้ยงแพทย์เนี่ยมันมีไว้เพื่อว่าเป็นการเอ่อเลี้ยงฉลองที่พวกเราเนี่ยอดทนเรียนกันมาได้จนถึงจนจบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ก็ก็ถือว่าอย่างมีคำพูดแบบว่าการลาวอร์ดคืออะไรการดูแลคนไข้แล้วรุ่นพี่
เออ
extern คืออะไรพี่ dent คืออะไร
อ่า อ่า
อะไรแบบนี้แล้วส่วนตัวของผมเนี่ยคือเป็นอ่าแพทย์นะครับผมประจำบ้านสาขาอายุรกรรม
อ่า อ่า
ก็คือเป็นอ่าตรวจทั่วไปใช่ครับประมาณนี้
ทั่วไป อืม อ่ะส่วนตัวคุณฟลุ๊กอะฮะเราต้องไปรับบทเป็น
พูด พูดสมดเลยนะครับ
วินมอ วินมอพี่วินเป็นพี่วินยังไงบ้างเรื่อง
ครับ ก็เหมือนกันครับผมก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานแล้วก็ผู้จัดทุกๆคนนะครับที่เลือกผมมารับบทหมอกนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า ได้เล่นกับเฟมชวินเนี่ยคือมันรู้สึกตื่นเต้นนะครับผมในความรู้สึกผมครั้งแรกเพราะว่าเราเคยเห็นเขาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โห
ก็ใน character ของตัวหมอกนะครับตัวหมอกเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
วินมอเตอร์ไซค์ครับผมเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยแตกต่างกับหมอตะวันโดยสิ้นเชิงดีกว่าเพราะว่าคนเป็นหมอกับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือคือคือมันแตกต่างกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น
จะมารักกันได้ยังไงเนาะ
อ่าอันนั้นอันนั้นต้องไปลุ้นในซีรีส์ครับผมแต่ผมขอกระซิบนิดนึงนะครับว่า
ครับ
location ที่เราถ่ายเนี่ยเยอะมากแล้วก็ผมเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ location ผมเนี่ยมันก็จะออกร้อนๆร้อนมากเลยด้วยครับผม
เออ
คือเขาเขาแอบน้อยใจ
ก็ ใช่ครับก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่
ว่า ว่าแบบว่าสถานที่ดีๆ location ดีๆไม่ค่อยมีเขา
อ่า
ใช่
ถ้าจะเจอเขาเนี่ยก็คืออยู่ตามวินตามกลางสี่แยกอะไรแบบ
ทางสี่แยกอะไรอย่าง
หน้าปากซอย
ใช่ใช่
เงี้ยครับ ก็ขอเมาส์แล้วก็ขอเรียกคะแนนความสงสารให้หมอกหน่อยแล้วกัน
โอ้
อ่ะส่วนตัวเราคิดยังไงถ้าแบบในชีวิตจริงมันเกิดขึ้นกับเราแบบความรักที่มันอยู่ค่อนข้างจะคนละระดับชั้นกันอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกไงเราคิดว่าเราจะสู้ไหม
ผมมองว่าถ้าคนรักกันอะนะเราเราไม่สนใจนะครับว่า
อืม มันไม่แบ่งเนาะ
อืมว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหรือว่าทำงานอะไรเพราะผมมองว่า ความรู้สึกหรือว่าความรักเนี่ยมันสำคัญกว่าแล้วก็ในเรื่องของอนาคตหรือว่าหน้าที่การงานอะไรเงี้ยเราสามารถช่วยกัน support แล้วก็ผลักดันกันไปข้างหน้าได้ครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่สำคัญจริงๆคือเรื่องของความรู้สึกมากกว่าครับใช่
ครับ
อ่ะน่าติดตามเนาะเอาฝากแล้วกันจะได้ดูช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ฝากนะครับผมที่สำคัญพูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเราก็ได้ วงดนตรีนะครับผมซึ่งเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับผมแล้วก็ถือว่าโด่งดังมากๆอย่างวง
ครับ
Three Man Down นะครับมาร้องเพลงประกอบซีรีส์ให้นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว
ครับผม
เอ็ม วี เพลงหยุดหัวใจที่ Three Man Down ร้องเนี่ยจะปล่อยวันที่สิบแปดนี้
ใช่ครับ
นะครับผมส่วนซีรีส์ของเรานะครับก็จะฉายวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยยี่สิบเจ็ดมกราคม
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
เออ
ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับผมทาง ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าเวลากี่โมงครับ
เวลาห้าทุ่มเป็นต้นไปครับผมหลังรายการแฉครับ
อ่าครับผม
อื ม
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญครับรีรันทาง วี ที วี ครับ
ครับผมมีเรียนทางวี
ใช่
ที วี วี ที วี เวลาตีหนึ่งนะครับ
ครับผม
ใช่
โอเค
ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สเปรย์หมดหรือยังครับพี่
ไม่ไม่เราเรากลัว
อ๋อยังนะครับผม ฉีดตลอดเวลา
ติดอย่างเงี้ยแบบจะได้ไม่มา
อ๋อ